อาโทรไปงานไม่ใครงามเทพงามว่าไข่น้ำกากยเก็บอีกเอาลายเลยดุนดุนได้มาเท่านึงขักแกขักว่าเก็บไข่ยูน้ำกากยเขี้ยวเขียว,ยวงามงามสบายดีป้าน้อยฝอยกินเที่ยวคลิปนี้เนาะจะพามาเก็บไข่ยูน้ำกากยไข่งามงามถ้าพร้อมแล้วเฮาไปพร้อมกันเลย ไข่งามงามยำนี้ฮะกินยากไข่ยำนี้ยังเอาเบิ้งเดะเบิ้งเดือก็เทไปงามงามไข่ไข่น้ำไก่เด้อน้ำสะอาดสะอาดไหลมาแบบนี้เลยเนื้อเขียวเขียวงามงามแบบนี้เลยอู้งามงามงามงจากที่ว่าเาเอาไปแล้วเราจะไปทับนำกระใสใส่ใส ไข่อยู่น้ำกายนี่เปื่อยเปื่อยนี่อืมเนี่โอ้โหเขียวงาน งามแท้งามว่ะเป็นไหมไข่ไข่ไงดูน้ำแบบน้ำสะอาดน้ำแบบเที่ยวๆแบบนี้เลยแหงเที่ยวแหงหลายหลังแจ๊กที่ว่าเขาเอาแบบนี้แล้วเขาจะเอาไปทับเนาะเขาจะไปทัามันจะขาวแบบงามๆอุ้ยเขียวเนาะเขียวงามๆเนาะแบบนี้เลย่งได้หลายบอได้หลายละได้หลายละเป็นไไข่นะงามแท้งามว่ะไข่น้ำไก่ เราจะเอาในนี้ละเอาไปเอ็นแดดละวันนี้เอาไปทับเนาะทับแบบไล่เป็นแม่ไล่โอ้ยประกำงามๆไข่ธรรมชาติเทพๆอะนี่ลไปไปก้อนได้หลายเลยหนักขอล่ะเสะวะไข่งามเทพงามว่ะเก็บบุดเดียวได้อีกปั้นหนึ่งละนี่ไข่เขียวเขียวงามงาม ได้ปลาไกลหลายเลยนี่ปน้อยได้ตั้งสองปันเดี๋ยวี่เก็บอีกเอาหลายหลเลยดุนดนได้มาเธอหนึ่งปีหนึ่งจะได้กินเธอหนึ่งเด้อสำหรับใครหินอยู่ที่น้ำกายน้นนำสะอาดสะอาดแบบน้ำแบบไหลแบบน้ำแหงมันจะมีอยูวอนน้ำแหงเท่านั้นบอนน้ำแหงแบบนี้แหงบลกงามเดี๋ยวป้าน้อยจะจับให้เบิ่งเด้เที่ยวอุ่มทุ่มเลยนี่อีเี่ยวบอนบอนน้ำเที่ยว ខ្លារបស់ត្រើស់នានន หลังจากที่ว่าเขาเก็บได้หลายแล้วเขาก็จะมาทับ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 แบบนี้เลยประมาณสองเท่อหลังจากนั้นเขาจังไปทับยูเหอนโตหลังจากที่ว่าเขาทับเป็นแบบนี้แล้วเขาก็จะไล่ไล่ไล่แล้วก็แห้งเกี่ยวแห้งงามเนาะบางทีเขาเก็บเนาะบางทีจะได้มังหินได้ได้ขี้สายได้น้อยนึงเสียวกันไล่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 แบบนี้เลยขี้เนื้อนี่ถือว่าโบมีไล่เลยขี้เนื้อปลาหน่อยไปเหอนนี่ไปใจกับขี้เนื้อบอลไล่เลยเพราะว่าไข่นี่อยู่น้ำใ สะอาดนอนนี้เขาจะไหลโอแบบนี้เลยขี้สายเด็กกระจอกแห้งเขี้ยวเขียวงามงามพือนได้หลายหลายเม่ใจเนาะเพราะว่าปีหนึ่งปลาน้อยมาบ้านเทือหนหึ่งพอดีหอนอยามไข่โอไปมีนี่เขี้ยวเขียวนี่หลังจากที่พื้นทับนี่พือนปั้นให้เบิ่งงาม งามนี้ to to ่พ่จจะมาทับอีกบาดหนึ่งหลังจากทับๆๆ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 แบบนี้แล้วก็มาไหลอีกบาดหนึ่งเลยนี่ได้หลายเท่ไหลว่าได้บักหลายๆปันกันเลยนี่ก็ได้ไข่พอกินเป็นที่เยี่ยมหอยแล้วเนาะสำหรับการทับไข่นี่พ่จจะทับราง ล้างที่สายออกหน่อยหนึ่งหลังจากที่ว่าไปหึงกนแลว้วเพื่อนยังกินทับล้างแบบละเอียดจนว่าบา่หัดขุนเลยเนาะเอาเจอกันอีพีหน้าเด้อจากน้อยปนน้อยจะไปขุดที่นายเนะาะเจอกันอีพีหน้าว่าปนน้อยจะขุดได้หลายโบยที่นายบาย,บาย